มาอีกแล้วนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KBR Racing นะครับผม จัดกันไปอย่างต่อเนื่องเลยนะครับผม เมื่อวานฝนตกนะครับ ชุ่มฉ่ำกันไปเลยทีเดียวนะครับผม อ่า คันนี้ TFR นะครับ รถยนต์ Isuzu TFR เทคโนโลยีระดับทองของ Isuzu นะครับผม กระบะยอดฮิต ตึ้งลงที่เดิมเป๊ะๆนะครับ โอเค อันนี้ก็เดี๋ยววันนี้จะมีแผนกรีวิวนะครับเอาไปครับลูกพี่
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับเฮ้ย ต้องใส่แว่นนะ
เอ่อ
สุดยอดเลย
เป็นก็เป็นอีกคันหนึ่ง
เป็นอีกคันหนึ่งใช่ไหมครับ
อ่ากระบะเดิม
อ๋อดำกระบะเดิม
ของทางท่านยโส
ยโส
ครับผม
อ๋อ
มาใส่ ไม่มีอะไรมาก
อ๋อ ว่าแต่เปิดประตูทำไม อันนี้คือ
ได้ชมได้ชม
อันนี้คือลูกค้าจากจังหวัดไหนนะพี่
เอ่อยโส
ยโสธร
ครับผม
อ๋ออำเภออะไร
อะไรนะ
มหา
อ่าไอ
มหาสมปอง อะไรนะ มหาชนะชัย
อาชนะชัย
มหาชนะชัย
อ่า
อำเภอโขงเจียม อ๋อยโสธรเนาะ
ครับผม
โอเค
จำไม่ค่อยได้
ครับผม ครับ <laughs> อันนี้ลูกค้าก็
ลูกค้าเยอะลูกค้าเยอะ
ลูกค้าก็ จองคิวเข้ามานัดติดตั้ง กระบะดำกระบะเดิมเนาะ
ครับ
คันนี้มันกี่วันนะ คันนี้กี่วันพี่สามวัน
คันนี้สามวัน
หนึ่งวันขึ้นเฟรมหนึ่งวันวันนี้วันหนึ่งสี่มันทำวันละนิดวันละหน่อยนะ มา อันนี้มีอะไรบ้างอ๋อนี่ก็มีกระบะเดิม
ไม่มีอะไรสีเดิมอะไรเดิมช่วงล่างเจ้าของทำมา
ช่วงล่างเจ้าของทำมาแล้ว
เองเลยครับผม
อ๋อ
ไม่มีอะไรมากมาย มาติดตั้งแค่ดัม
ติดตั้งแค่ดำนี่มันลงตำแหน่งเดิมหรือเปล่านี่พี่
โอ้เป๊ะ
ใช่เปล่า
โอ้เป๊ะรับประกัน
เดี๋ยวดูก่อนสิ จริงๆหรือเปล่า อ๋อลงตำแหน่งเดิมก็จะนั่งลูกยางใช่ไหม
ครับผม
จะนั่งลูกยางตัวนี้เนาะ
ดูน็อตดูอะไรเป๊ะ
ฝั่งนี้ก็ นั่งลูกยางดูนงดูน็อตก็ที่เดิม
ครับผม
อันนี้พ่นพ่นอะไรนี่พ่นกันสนิมให้ด้วยเหรอ
สนิมเพิ่มเติม
อ๋อพ่นกันสนิมให้ลูกค้าด้วย
ครับผม
คันนี้ลูกค้าเสริมเนี่ยมาเลย หนาตึบแต่นะครับแต่นะแบบนี้นะครับ ไม่แนะนำนะครับ ตรงเตงสั้นอย่างนี้นะฮะ มันใช้งานไม่ได้นะครับ หูเนี่ยมันจะหักนะครับตรงเตงอย่างเงี้ยเวลาเราแบกหนัก เป็นไปได้ลูกค้าไปก็เปลี่ยนด้วยนะครับใส่ห้านิ้วหกนิ้วก็ได้นะครับ โอเคสวดทรงก็เหมือน
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรเพิ่มเติม
มันก็มันก็เดิมเดิมแล้วพี่เนาะ เติมน้ำมันยังไงนี่พี่
อ่า
กระบะเดิมนี่เติมน้ำมันมันจะอยู่ที่เดิมหรือเปล่า
อยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิมอ่าเดี๋ยวเปิดให้ดู
อ๋อเปิดให้ดูด้วย
เปิดดูได้
อ๋อ
อ่า
อ๋อ ถังน้ำมันก็จะเติมที่เดิม
อ่า
อ๋อโอเคสบายบือสะดือโบ
ถังน้ำมันอลูมิเนียม
ถังน้ำมันเฮ้ย
สวย
ใช่เหรอ
ใช
อลูมิเนียมนะ
่ อ่า
เฮ้ย
ชมได้ชมได้
ไหนดูหน่อยดิ โอ้ยเอาเรื่องมา โอ้ อันนี้ก็พ่นกันสนิมเนาะ เดี๋ยว อุ้ยถังน้ำมันโอ้นี่ไง ถังน้ำมันอลูมิเนียมของใหม่เลยเนี่ยยังไม่ได้แกะ ไม่ต้องแกะหรอก ให้มันใหม่นะ นี่นะครับ นี่ แกะก็ได้ นี่ครับ ของใหม่สวยงาม เดี๋ยวให้นะแทมแกะนะ แทมค่อยแกะนะ แทมมานี้หน่อยพี่ถามหน่อย มานี่เร็ว มานี้มึงหัดรีวิวหัดได้หน่อยดี เออ เองจะเป็นยูทูบเบอร์มือหนึ่งอยู่แล้วอ่ะ เออ
ครับสวัสดีครับ
เออสวัสดีครับ อันนี้ช่างแทม
ครับผม
นี่เมื่อก่อนนี่เริ่มทำดัมกันตั้งแต่แรกก็คือคนนี้นะฮะ
ครับ
ตอนนี้ก็มาทำเพราะว่าอะไร เรียนจบแล้ว
ครับผม
จบไหมนี่ถามจริง
จบจริงครับ
จบจริง เรียนจบแล้วอะไรแล้ว
จบเลยชีวิต
จบเลย เออ โอเค ถุย คันนี้เป็นไงดัมกระบะเดิม ถังน้ำมันมิเนียม
ใช่ครับ
เฮ้ยพ่นสี เอ็งพ่นกันสนิมให้เขาหมดเลยเหรอ
ใช่พี่
อ๋อโอเค ให้ลูกค้าไปเนาะ โอเคหลอมแหลมเนาะ หลอมหลอมไป โอเค ตำแหน่งกระบะเดิม เนี่ยหลายท่านนี่พี่จะพามาดูตรงนี้ หลายท่านนะครับ นี่อาจจะสงสัย เอ้ย ลงที่เดิมจริงเปล่าทำไมเส้นตรงนี้กับเส้นตรงนี้ไม่เท่ากันดูนะฮะ มันจะเหลื่อมกันนิดหนึ่ง จริง ๆ ผมพูดมาเป็นสิบคลิปแล้วนะ เรื่อง Isuzu นะครับ มันลอยอย่างเงี้ยนะครับ รถนะครับแปดร้อยล้านคันนะครับ เป็นทุกคันนะครับ Isuzu TFR นะ ดราก้อนก็เหมือนกันนะครับ เป็นมาจากโรงงานเนาะ เดี๋ยวจะหาว่า เอ้ย ดูดิกระบะลอยกว่าเดิมไม่เนียน ไม่ใช่ ไอเนี่ยมันมาจากโรงงานมันก็เป็นอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ นี่นะ ลูกยงลูกยางอยู่ที่เดิมอะไรที่เดิมหมด อ่ะ ยกน้ำให้ดูซิ มันเป็นยังไงบ้าง โอ้ย มีเสื้อเฉาะทำงานด้วยเหรอ เฮ้ย ไหนดูดิ อันนี้คืออะไรอ่ะ วันนี้เสื้อใหม่เลย วันนี้เพิ่งลองเลย
ใช่ครับ
อันนี้อะไร First Safety ครั้งแรกปลอดภัย ใช่ไหม
ครั้งต่อไป
<laughs>
<laughs> ครั้งต่อไปน่าจะไม่เหลือครับ
อันนี้อะไรวันนี้ อันนี้ อันนี้ KBR Racing เหรอโอ้ย
ใช่ครับ
สุดจัดแล้วนี่อะไร โอ้ Thailand Yellow Pages
คนใส่เขมร
โอเค นะครับ เสื้อไทยนะครับ ถุงเท้าลาวหน้าเขมร ยกดำขึ้น อ่ะ เราพามาดูกัน ว้าว นี่นะครับ คือพอแล้วพอแล้ว นี่คือถังน้ำมันอลูมิเนียม แถมเชื่อมเองเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เชื่อมเองหมดเลยนะ โอเค สวยงามเลย เดี๋ยวไป เดี๋ยววันลูกค้ามารับรถ เดี๋ยวเช็ดเช็ดล้างๆหน่อยก็ดีเนาะ นะครับ ก็ใหญ่นะครับ ถังกี่ลิตรเนี่ย มันเล็ก มันก็ไม่เล็กหรอก TFR แต่มันจะยาวนะครับ ยาวจัดเลย เอาลง เนี่ยนะครับ พ่น พ่นกันสนิมพ่นทุกอย่างให้หมด แทม โอเค ลงเลย ลงสุดเลย อ่า ปิดประตู โอเค ของเดิมลูกค้ามีอะไรบ้าง
ก็ยางอะไหล่
มียางอะไหล่นะ แล้วก็กันฝุ่นสองข้าง อ่า ขาดถังน้ำมัน เดี๋ยวผมเอาขึ้นให้ ของเก่าเอากลับไปหมดเลยนะครับ ลูกค้า โอเคนะครับผม รับรถได้เลย ขอบพระคุณครับผม KBR Racing นะฮะ งานดีนะครับ รับประกันนะครับ หลายๆคนถามว่าดำยกกี่ตันนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ที่พูดคลิปที่แล้วบ่อยๆนะครับ เจ็ดร้อยสี่สิบหก คลิปก็ยกได้ห้าตันนะครับผม โอเค แล้วยังไงต่อ
โอเค บ๊ายบาย งานได้ครับ
บ๊ายบาย <laughs> โอเค ขอบพระคุณลูกค้ามากๆนะครับผม ขอบพระคุณนะครับที่มาติดตั้งนะครับ เราคือมืออาชีพนะครับ เราไม่ได้ทำเล่นๆนะครับ เราไม่ได้รับจ็อบ เราไม่ได้อะไรนะครับ เราคือมืออาชีพนะครับ เราทำเป็นอาชีพนะครับ นะ สวยถูกใจแน่นอน โอเค ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ